มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอไขข้อสงสัย ยาดมทำติดเชื้อราที่ปอดได้จริงหรือไม่ ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นประเด็นที่สร้างความตกใจให้กับชาวโซเชียลอย่างมากนะคะ เมื่อเพจหนึ่งเผยแพร่ข้อมูลว่าการดมยาดม อาจทำให้ติดเชื้อราที่ปอด โดยอ้างว่าเชื้อราที่เกิดในถุงสมุนไพรภายในขวดสามารถแพร่กระจายเข้าสู่ร่างกาย ผ่านการสูดดม จนกลายเป็นโรคปอดอักเสบ ข้อมูลดังกล่าวถูกแชร์ต่อเป็นวงกว้างบนโลกออนไลน์ แม้ไม่มีแหล่งที่มาอย่างชัดเจน ส่งผลให้เกิดข้อถกเถียงถึงความเป็นไปได้ทางการแพทย์ กรณีนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์เจียรกุล แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบบทางเดินหายใจ ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ได้ออกมาให้ความเห็นผ่านทางรายการวันใหม่วาไรตี้ ทางช่องไทย พี บี เอส ระบุว่าโดยทั่วไปแล้วนะคะ ปอดของคนเรามีกลไกป้องกัน เชื้อโรคตามธรรมชาติ เชื้อราปริมาณเล็กน้อยที่อาจจะหลุดเข้าไปมักถูกทำลายและก็กำจัดได้เอง รองศาสตราจารย์นายแพทย์นิติพัฒน์กล่าวว่า กรณีที่เคยเกิดการติดเชื้อราที่ปอดอย่างรุนแรง มักจะเกิดกับผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ เช่น ผู้ป่วย เอช ไอ วี ระยะลุกลาม ผู้ที่ได้รับยากดภูมิหรือในกรณีเฉพาะเช่น คุณบิ๊ก ดี ทู บี ที่เคยสำลักน้ำคร่ำจนทำให้ติดเชื้อ และเกิดภาวะปอดอักเสบรุนแรง อย่างไรก็ตามโอกาสการติดเชื้อราจากยาดมนั้นถือว่าต่ำมากโดยหากมีความผิดปกติเกิดขึ้นจากการสูดดม จะส่งผลต่อโพรงจมูกก่อนเป็นลำดับแรก ไม่ใช่ที่ปอดโดยตรง สำหรับเชื้อราที่ถือว่าอันตรายได้แก่ราดำ ซึ่งโดยทั่วไปมักจะพบในสิ่งแวดล้อมเช่น ดินน้ำ หรือบริเวณที่มีความชื้นสูง และต้องอยู่ในปริมาณที่มาก จึงจะก่อให้เกิดโรคได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ